สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงยาริยะสารีกามานะคะ วันนี้จะมาขอแนะนำคลินิกเวชกรรมแพทย์หญิงยาริยะสารีกามานะคะ ซึ่งคลินิกเวชกรรมหมอยาริยะนะคะ จะมีป้ายติดบอกชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีใบอนุญาตเลขที่อะค่ะ ซึ่งคลินิกเวชกรรมหมอยาริยะตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่งทับสี่ ถนนท่าเสด็จ ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งบริเวณที่ตั้งของคลินิกเนี่ยจะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็ใช้เวลาไปในโรงพยาบาลเนี่ยคือประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเองค่ะ ทีนี้ในส่วนของคลินิกอะค่ะ ก็จะมีในส่วนของ เอ่อแจ้งเวลาทำการนะคะ ซึ่งเวลาทำการนี่จะแจ้งไว้อย่างชัดเจนนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ปิดค่ะ และในส่วนของทางนี้นะคะ ก็จะแจ้งในเรื่องของเอ่อการรักษานะคะ ก็จะรับรักษาโรคทั่วไป เด็กผู้ใหญ่ออกใบรับรองแพทย์ แล้วก็ปรึกษาปัญหาสุขภาพค่ะ ในส่วนของคลินิกนะคะ ที่เราอำนวยให้อะค่ะ ก็จะมีในส่วนของที่จอดรถนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถเนี่ย ตรงนี้ก็คือจะสะดวกนะคะ แล้วก็ ในส่วนของทางลาดนะคะ เพื่อที่จะให้บริการสำหรับ ผู้ใช้รถเข็นนะคะ ผู้พิการใช้รถเข็นนะคะ ก็จะมีอยู่สองจุดนะคะ ตรงนี้เพื่อให้นำผู้ป่วยเนี่ยคือเข้าสู่ในคลินิกได้สะดวกนะคะ ค่ะ ก็จากบริเวณเอ่อข้างหน้าเราจะติดในส่วนของในเรื่องของป้ายห้ามสูบบุหรี่อย่างชัดเจนให้เห็นตรงนี้นะคะ ว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีป้ายบอกไว้แล้วค่ะ ว่าเป็นคลินิกหมอยะนะคะ ค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของในคลินิกนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นประตูเลื่อนสไลด์อะค่ะ ซึ่งมีความกว้าง ที่จะให้ผู้ป่วยเข้ามาได้สะดวกนะคะ ก็เริ่มจากหลังจากที่เข้ามานะคะ ก็จะมีรถเข็นให้บริการสำหรับผู้พิการนะคะ แล้วก็จะมีใน ส่วนของเรื่องของเก้าอี้สำรองนะคะ ก็นำสู่เข้าในคลินิกเนี่ยก็คือจะเป็นเก้าอี้นะคะสำหรับเป็นที่นั่งพัก รอตรวจนะคะ ให้กับคนไข้ก็จะอย่างน้อยต้องสามแถวอะค่ะ อันนี้ก็จะมีสามแถวนะคะ และมาทางด้านนี้ก็จะมีเก้าอี้เอ่อ จัดเรียงอยู่ด้วยอะค่ะ เพื่อเอ่อให้ผู้ป่วยเนี่ยคือได้นั่งรอในกรณีที่ผู้ป่วยเยอะนะคะ ค่ะในส่วนของบริเวณของคลินิกนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการแจ้งในระบบเอ่อเรียกฉุกเฉินหมายเลข หนึ่งหกหกเก้า แปะไว้นะคะ และสิ่งที่จะต้องมีในเรื่องของประกาศสิทธิของผู้ป่วย สิบ ประการนะคะ อันนี้ก็คือจะติดไว้ในบริเวณฝาผนังที่ดูชัดเจนค่ะ ค่ะ ต่อไปที่บริเวณโซนเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนโซนเคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการสอบถามค่ารักษาพยาบาลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความชัดเจนในการที่จะให้ข้อมูลสำหรับในเรื่องของค่ารักษานะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการแฟ้มอะค่ะสำหรับอัตราค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก็ คนไข้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถสอบถามชัดเจนนะคะ เพื่อความมั่นใจในในเรื่องของราคานะคะ ค่ะ ในส่วนของ โอ พี ดี card นะคะ ก็ที่นี่จะใช้เป็น โอ พี ดี card นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่จะต้องแจ้งในเรื่องของเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะมีเลขที่ของที่อยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ก็พอนำสู่บริเวณเข้าสู่ข้างในตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องของการวางวางยาวางในเรื่องของยานะคะ ที่จะใช้สำหรับผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีชั้นเรียงที่มีการชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อการที่จะวาง โอ พี ดี card นะคะ ก็คือจะวางไว้ตรงนี้ค่ะ โอ พี ดี card นะคะ ซึ่งเอ่อจะไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะไม่ควรจะวางในบริเวณโซนที่คนไข้เดินผ่านไปผ่านมา ก็เลยเอามาเป็นจุดนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันเอ่อในส่วนของ ของของเอ่อในเรื่องของการวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนะคะ ก็จะมีให้เห็นชัดเจนตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้างด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในห้อง ค่ะ ก็จะมีประตูเลื่อนนะคะ ก็ให้สะดวกทางเข้าก็คือว่าจะให้เป็นลักษณะที่สามารถเข้ามาสะดวกนะคะ ในโซนของในส่วนของห้องอะค่ะ ก็จะมีโต๊ะ ตรวจของแพทย์นะคะ เก้าอี้สำหรับผู้ป่วยนะคะ นั่งแล้วก็มีความก็ไม่แคบจนเกินไปอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ควรจะต้องมีอะค่ะ เช่น ในส่วนของเครื่องดูหูนะคะ เครื่องดูหูอยู่ในนี้นะคะ ไฟฉายนะคะ ไม้กดลิ้นที่นี่จะใช้แบบ dispose นะคะ ที่ทิ้งได้เลยใช้ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ ที่วัดอุณหภูมิค่ะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของจุดที่จะวางยานะคะก็จะมีวางยามีเขียนชื่อยาไว้อย่างชัดเจนนะคะก็คือว่าลิ้นชักเปิดเข้าออกได้นะคะอันนี้นะคะ ค่ะแต่ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่าจะเป็นชุดเครื่องมืออุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะเมื่อคนไข้เกิดภาวะฉุกเฉินเนี่ย box set ตรงนี้ก็คือจะพร้อมในการใช้ที่จะนำสู่คนไข้ให้ปลอดภัยนะคะ ค่ะในส่วนของการอ่างล้างมือนะคะก็จะต้องมีอย่างน้อยก็จะเป็นทิชชู่นะคะซึ่งจะเป็น dispose นะคะก็คือเป็นทิชชู่แบบดึงนะคะก็คือว่าใช้แล้วทิ้งได้เลยค่ะ ในส่วนของถังขยะนะคะก็จะแบ่งออกโดยมีตัวหนังสือกำกับชัดเจนว่าเป็นถังขยะติดเชื้อแล้วก็จะเป็นถังขยะทั่วไปนะคะส่วน ส่วนในส่วนของของเตียงต่อนะคะ ค่ะเตียงก็คือจะเป็นเตียงผู้ป่วยนะคะที่คนไข้เนี่ยจะต้องมีบันไดเพื่อให้เขาเนี่ยสะดวกในการที่จะขึ้นไปตรวจนะคะอันนี้ก็จะมีวางไว้ ให้ คนไข้ปลอดภัยนะคะ ค่ะในส่วนของในห้องก็คิดว่าประมาณนี้นะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นโซนของด้านในนะคะข้างในที่เป็นในส่วนของสต็อกยานะคะ ค่ะในส่วนของสต็อกยานะคะก็จะเป็นโซนนี้นะคะก็จะมีตู้มีชั้นมีพาเลทวางไว้นะคะไม่ให้ยาเนี่ยเกิดความอับชื้นโดยการที่จะไม่ได้วางยาบนพื้นนะคะอันนี้นะคะค่ะที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีก็คือว่าในส่วนของถังออกซิเจนนะคะ อันนี้นะคะถังออกซิเจนก็มีไว้พร้อมใช้นะคะและก็จะเป็นในส่วนของเอ่อถังดับเพลิงนะคะที่จะต้องดูวันหมดอายุเรียบร้อยนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่หมดอายุนะคะอันนี้ก็จะต้องพร้อมใช้นะคะ ค่ะ โซนนี้ก็ บริบทของที่นี่ก็ต้องต้องมีห้องห้องละหมาดนะคะเพื่อจะให้เขาเนี่ยได้มีความสะดวกนะคะในช่วงละหมาดมักริบอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะก็คือห้องน้ำก็จะต้องมีความสะอาดนะคะก็แล้วจะมีมีเอ่อ มีความสะอาดแล้วก็จะต้องมีความกว้างพอนะคะแล้วก็มีก๊อกน้ำให้ให้ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้นะคะแล้วก็เอ่อมีแขวนทิชชู่ไว้เรียบร้อยค่ะมีรองเท้าเปลี่ยนนะคะเมื่อเวลาเข้าห้องน้ำนะคะส่วนนี้นะคะ โอเคนะคะ